วันนี้นะครับผมจะพา มาดูงัวนะครับ ใครที่อยากเลี้ยงงัวนะครับ ทุกคน ช่วงนี้กำลังได้เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ มีที่เลี้ยงงัวนะครับ รีบซื้องัวมาเลี้ยงนะครับ งัวก็ราคาบ่แพงนะครับ ช่วงนี้ ใครอยากเลี้ยงงัวนะครับ ของผมนะครับ งัวผมมีงัวอยู่3ตัวที่ผมเคยลงคลิปนะครับ ทุกคน 1 2 3 3ตัวนะครับ นี่ครับ ตัวผู้1ตัว นี่ครับตัวนี้ผมจะขายอยู่ ไม่ได้8-9 พันครับ 9,000เขามาให้ผมแค่7,000ผมเลยบ่ขายนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมเอาไว้เฮ็ด แม่พันธุ์นะครับ งัวเซโลเล่ไล่เขา นะครับ คนหลายคนฟู่นะครับ งัวตัวนี้นะครับหางกับบ่คือหมูนะครับเด้อ นี่หางงัว ของผมนะครับ งัวอันนี้งัวพันธุ์เนื้อนะครับ เขาเรียกงัวขุนนะครับ นี่ครับ กินหญ้าดีนะครับไม่เลือกหญ้านะครับงัว สายพันธุ์นี้ถ้าอยากได้พันธุ์นี้ครับ ไปหาซื้ออยู่แถวตลาดมาเลี้ยงเลยครับ แต่กินหลายไม่เลือกหญ้านะครับ หญ้าดอกขาวหญ้าดอกคิ้วกินเบิดนะครับ นี่ครับ งัวไม่เลือกหญ้า มันก็เลยอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับมันเลยตัวใหญ่ งัวไม่เลือกหญ้าเลยมันก็อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ส่วน2ตัวนั่นก็จะเลือกแน่นะครับ นี่ครับ งัวสายพันธุ์นี่ตา เป็นสีชมพูนะครับเนี่ยนี่ครับดูตามันสีชมพู นี่ครับ งัวสายพันธุ์นี่นะครับจมูกมันเป็นสีชมพูนะครับเลยนี่คือจมูกมันครับ ส่วนตามันก็เป็น ตาสีชมพูนะครับตีนก็เหมือนกันนะครับ หูดูหูมันครับ นี่ครับตามัน งัวอันนี้รู้จักความนะครับ บ่ค่อยเตะนะครับเตะบ่เป็นนะครับ แต่ว่า ชอบส้น นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นงัว ธรรมดานะครับงัวผู้ แต่ว่าก็ กินหญ้าดีนะครับไม่เลือก ส่วนตัวนี้ มีลูกแล้วนะครับ นี่ครับ ติดแล้วแต่ว่า อยากเลือกหญ้าจังหน่อยนะครับงัว ตัวนี้ นี่ครับ ย่างดุ นะครับ ใครอยากเลี้ยงงัวนะครับ ช่วงนี้ก็รีบซื้อมาเลี้ยงครับ กำไรนะครับ ต้องเลี้ยงครบ 1 ปี ถึงจะมีกำไรนะครับ ถ้าเลี้ยงบ่ครบ 1 ปี กำไรก็จะไม่มีนะครับ เลี้ยงให้มันมีลูกนะครับ นี่ครับ ร้องได้ทั้งวันนะครับ งัวตัวนี้ นี่ครับ